พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ เกจิ หลวงพ่อกีและหลวงพ่อตี๋ วัดหูช้างตำนานปลัดขิกสร้างโบสถ์ ไปรับชมกันได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าจะกล่าวถึงวัดในจังหวัดนนทบุรี ที่มีชื่อเสียงเลื่องชื่อในเรื่องของความศรัทธา คงต้องมีชื่อวัดหูช้าง วัดหูช้างเป็นวัดเก่าแก่ที่มีการสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา พระครูวิหารกิจจานุการ อดีตเจ้าอาวาสวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ธุดงค์มาเยี่ยมลูกหลานที่มาอาศัยอยู่ที่ย่านนี้ และได้พบซากเจดีย์เก่าสมัยอยุธยา เห็นว่าที่นี่เหมาะแก่การสร้างวัด จึงได้บอกบุญเชิญชวนลูกหลานของท่าน และชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ให้ช่วยกันสร้างเป็นวัดขึ้นอีกครั้ง พระประธานในพระอุโบสถของวัดหูช้าง ในปัจจุบัน พระพุทธนิมิตกิจจานุการ เป็นพระพุทธปฏิมาที่หลวงพ่อปานได้หล่อไว้เพื่อประดิษฐานในพระอุโบสถ และได้แต่งตั้งหลวงพ่อจวนและหลวงพ่อแจ่ม พระคู่แฝด ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานขึ้นเป็นเจ้าอาวาส สำหรับพระเกจิอาจารย์ที่นับได้ว่าเป็นตำนานของวัดหูช้าง มีศิษยานุศิษย์นับถือ และเป็นที่กล่าวขานถึงความเมตตาอย่าง หลวงพ่อกี หรือหลวงปู่กี มีตำนานเล่าขานกันถึงประวัติของเกจิอาจารย์ ผู้เลื่องอาคมท่านนี้ไว้ว่า หลวงพ่อกีมีนามเดิมว่าท่านกีบุญใจใหญ่ บิดาชื่อนายคอยบุญใจใหญ่ มารดาชื่อนางไฝ รัตนชื่น เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีพี่น้องร่วมบิดาและมารดาเดียวกัน สิบสาม คน ครอบครัว เป็นชาวจังหวัดนนทบุรี ในวัยเยาว์หลวงพ่อกีมีความสนใจและศึกษาตำราการทำน้ำมนต์รักษาโรคต่างๆ โดยได้ศึกษาวิชาจากคุณปู่ของท่าน ซึ่งเก่งทางด้านการทำน้ำมนต์รักษาโรคต่างๆ เมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดหูช้าง ตำบลคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี จำพรรษาที่วัดหูช้าง ได้สองพรรษา หลวงพ่อกีก็ได้ออกธุดงค์วัดเพื่อแสวงหาความสงบวิเวก ฝึกวิปัสสนากรรมฐานบำเพ็ญภาวนา ท่านมีความมุ่งมั่นฝึกสมาธิเจริญภาวนาด้วยจิต จนจิตรวมเข้าสู่ฐานของสมาธิและได้พบกับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเกจิอาจารย์เจ้าของปลัดขิกที่เล่าขานกันว่าสามารถทวนน้ำได้ หลวงพ่อกีร่ำเรียนวิชาอาคมจากเกจิอาจารย์หลายท่านอาทิกงจาบแห่งสำนักวัดประดู่ทรงธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและท่านยังฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่แดงวัดตะเคียนนนทบุรีและหลวงพ่อปานวัดบางนมโค รวมทั้งเจ้าคุณโพวัดชัยพฤษมาราอีกด้วย หลวงพ่อกีวัดหูช้างถูกจัดให้เป็นเกจิดังสมัยพ.ศ. สองพันห้าร้อย ที่คนเมืองนนท์เคารพนับถือท่านมาก โดยเฉพาะการทำตะกรุดและเครื่องรางของขลังต่างๆท่านยังคงจานเองรวมถึงการเหลาไม้และวัสดุมวลสารต่างๆเองทุกขั้นตอนจึงทำให้วัตถุมงคลของท่านเข้มขลังทรงคุณค่าและที่สำคัญหายากมากครับ ตำนานปลัดขิกเมืองนนท์สุดยอดของความหายากและปรารถนาเมื่อครั้งที่หลวงพ่อกี ได้ทำการบูรณะวัดรวมถึงอุโบสถขึ้นใหม่โดยใช้เงินทำบุญของผู้ที่หมายปองปลัดขิก จนมีคำพูดว่า ปลัดขิกสร้างโบสถ์ หลวงพ่อกีเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีผู้คนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากและยังเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ผีเข้าสิงหรือเรื่องอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งในสมัยนั้นขนานนามกันว่าหลวงพ่อกีผีกัวท่านเก่งด้านอาคมไล่ผีสะเดาะเคราะห์เสริมดวงแก่คนถูกคุณไสยถูกกระทำด้วยอาคม วิชาสร้างปลัดขิกตลอดจนอาคมต่างๆของหลวงพ่อกี ถูกถ่ายทอดส่งต่อไปยัง หลวงพ่อตี๋หลานชายของหลวงพ่อกีนับว่าหลวงพ่อตี๋เป็นพระเกจิที่สืบสายพุทธาคมมาอย่างเข้มขลัง หลวงพ่อตี๋มีนามเดิมว่าทองใบเมฆอิฐเป็นบุตรชายคนเดียวบรรพชาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง และอยู่รับใช้หลวงพ่อกีตลอดระยะเวลาที่อยู่ดูแลหลวงพ่อกีนั้น หลวงพ่อตี๋ได้ร่ำเรียนวิชาการสร้างปลัดขิก จากหลวงพ่อกีว่าการว่าการเขียนยันต์ของหลวงพ่อตี๋นั้นหลวงพ่อกีท่านเป็นคนจับมือหลวงพ่อตี๋จานอักษรหลวงพ่อตี๋ ได้ช่วยหลวงพ่อกีจานตะกรุดและสร้างเบี้ยแก้ตำรับหลวงปู่รอดวัดนายโลง และจานปลัดขิกตั้งแต่เมื่อครั้งหลวงพ่อกีมีชีวิตอยู่ ซึ่งวัตถุมงคลเหล่านี้ล้วนถือ เป็นงานทำด้วยมือหรือแฮนด์เมดทั้งสิ้น พระครูประหลัดอำพลทิศบุญโยหรือพระอาจารย์ออส หลานชายหลวงพ่อตี๋เจ้าอาวาสวัดหูช้างชอบวิชาอาคมมาตั้งแต่วัยเรียนหนังสือเมื่อบวชแล้วได้เป็นผู้ดูแลรับใช้หลวงพ่อตี๋ผู้เป็นหลวงลุงจึงได้วิชาอาคมจากการช่วยหลวงลุงจัดสร้างวัตถุมงคล และวัตถุมงคลหลายรุ่นที่พระอาจารย์ออสได้รับความไว้วางใจจากหลวงพ่อตี๋ ผู้เป็นหลวงลุงให้จัดสร้างดูแลวัตถุมงคลแทน ปัจจุบันพระอาจารย์ออสเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ศรัทธาของมหาชนทั่วไปให้ความเชื่อถือเรื่องการดูหมอรดน้ำมนต์ เจิมรถแบ่งเบาภาระการพรรษามากของหลวงพ่อตี๋ได้มาก สำหรับสิ่งที่ขึ้นชื่อของวัดหูช้างไม่ได้มีเพียงวัตถุมงคลเท่านั้นนะครับแต่ยังขึ้นชื่อในเรื่องของการเจิมรถอาบน้ำมนต์ และพิธีสวดพานยักษ์ที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไปผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ